ครับ สวัสดีครับ ผมนุกจาก LENNSHOP นะครับ วันนี้ผมมากล่องเจ้าตัว TizzBird Stick N1 นะครับ ตัวเนี้ย TizzBird Stick N1 เนี่ย จริงๆก็คือเป็นตัว Android Stick นั่นแหละนะครับ ตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับ แต่ตัว TizzBird เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศเกาหลี ก็จะเห็นว่าเป็น Made in เกาหลีเนี่ย Made in Korea นะครับ ตัวที่ผมเอามาทดสอบตัวนี้นะครับ เอามาแกะกล่องแล้วเดี๋ยวก็จะทดสอบนะครับ ก็จะมี Memory นะครับ เป็น System Storage นั่นแหละเอาไว้ลงโปรแกรมเนี่ยมีขนาดสี่กิกนะครับ แล้วก็มีแรมนะครับ ขนาดหนึ่งกิกเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าสนับสนุน หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ถอดรหัส ไอ เอช สองสี่หก ได้ เล่น Flash ได้นะครับ มี Wireless N ดี แอล เอ็น เอ ได้ด้วย แล้วก็สนับสนุน เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Cortex นะครับ เอ ไฟว์ ความเร็วขนาด แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ที่บอกไปก็คือมี Memory เท่าไหร่ก็คือหนึ่งกิก แล้วก็มี สี่กิกะไบต์ T-Flash นะครับ Android ตอนนี้ก็จะเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ Ice Cream Sandwich แล้วก็สนับสนุน สาม ดี OpenGL ด้วย มี Wi-Fi นะครับ ในตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสาม เอ นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนไฟล์ที่สนับสนุนนะครับ ดูๆแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกับ HD Player ตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูก่อนว่าข้างในมีอะไร แล้วเดี๋ยวไปลองกันนะครับ มาดูดิว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในเลยก็จะมีคู่มือนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อนะครับ บอกว่าเป็นยังไง เสียบเข้ากับตัวเครื่องเล่นตรงไหน อะไรเงี้ยเมนูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ปุ่มใช้งานของตัวรีโมทนะครับ ก็จะมีรีโมท รีโมทคอนโทรล มีแบตเตอรี่ เนี่ยครับ นี่คือเจ้าตัวมันตัว TizzBird แล้วก็จะมีสายพ่วงอ๋อและด้านล่างนี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีสายพ่วง สายพ่วงของ TizzBird เนี่ย อ่า ถ้าเราเห็นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวรับอินฟราเรดด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นจุด เป็นจุดเชื่อมต่อ อันนี้ แล้วก็จะมีเป็น เอส ดี เอ่อ เป็นสายอินฟราเรดกับ ยู เอส บี ในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว ติดหนามลักษณะตรงนี้ครับ เผื่อเราจะเป็นสกอตเทปเอาไปติดตามที่ต่างๆนะครับเพราะเราก็ต้องใช้รีโมทคอนโทรลควบคุม นะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว TizzBird นะครับก็จะเห็นว่าสนับสนุน ดี ที เอส แล้วก็ Dolby Digital ด้วย นะครับมีพอร์ต ยู เอส บี สองพอร์ตแล้วก็จะมี ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรไม่รู้เป็นปุ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองการใช้งานกัน นะครับ